สวัสดีค่ะ Oppo Find X2 Series นะคะ ของเรามาพร้อมกับตัว refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะคะ อัตราการสัมผัสมันจะเร็วมากขึ้น แล้วก็การทัชมันจะลื่นไหลกว่าเดิมนะคะ มากถึง 2 เท่าเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการทัชแล้วก็การแสดงผล แล้วก็ของเรามาพร้อมกับ 10 bit display นะคะ QHD Plus 10 bit display ของเราแสดงผลมากกว่าพันล้านสี ถ้าตัวอย่างอันนี้จะเป็นของทั่วไป ถ้าของเรามาเป็นแบบ 10 บิตสีมันก็ค่อนข้างละมุนกว่า แล้วก็ความคมชัดระดับ QHD Plus นะคะ แล้วก็กว้างอยู่ที่ 6.7 นิ้ว แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Ultra Vision Engine นะคะ แล้วก็เป็นชิปประมวลภาพที่สามารถแทรก frame rate ได้สูงสุดอยู่ที่ 120 frame rate นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มคุณภาพ HDR ให้ดูสมจริงมากขึ้น แล้วก็ของเรามาพร้อมกับ Dolby Atmos นะคะ เป็นระบบเสียงรอบทิศทาง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเสียงที่เราได้เป็นทดลองมา แล้วก็ของเรามาพร้อมกับตัว 3D Design ก็จะเป็นขอบจอโค้งมนนะคะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมี 2 สีให้เลือกด้วยกัน มีสี Black แล้วก็สี Ocean นะคะ แล้วก็ของเรามาพร้อมกับตัวกล้องหลัง 3 ตัว กล้องหลัง 3 ตัวความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 48 ล้านด้วยเลนส์กล้อง Sony IMX 586 นะคะ แล้วก็ของเรามาพร้อมกับตัวกล้องตัวแรกจะเป็น telescope นะคะ จะเป็นความละเอียด 13 ล้าน ตัวที่ 2 จะเป็นเลนส์กล้องหลัก 48 ล้าน แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นเลนส์ ultra wide แล้วก็ของเรามาพร้อมกับโหมด Ultra Steady Video เทคโนโลยีการสั่นคู่นะคะ OIS บวก EIS ก็จะเป็นการสั่นได้นิ่งมากกว่ารุ่นอื่นๆ แล้วก็มาพร้อมกับ Ultra Wide 12 ล้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเก็บภาพที่เราได้เก็บมา เป็นภาพวิดีโอ แล้วก็ของเรามาพร้อมกับเทคโนโลยีการซูม การซูมของเราสามารถซูมไฮบริดได้อยู่ที่ 5 เท่า แล้วก็จะ digital zoom ได้สูงสุดอยู่ที่ 20 เท่านะคะ แล้วก็ของเราเลนส์ ultra wide ยังสามารถทำงานเป็นเลนส์ macro ได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกล้องรุ่นที่ไม่มีเลนส์ macro นะคะ แล้วก็ของเรามาพร้อมกับตัวแอป Soloop เป็นแอปตัดต่อภาพอัจฉริยะนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดเพิ่ม แล้วก็ของเรามาพร้อมกับเทคโนโลยี Super VOOC 2.0 ชาร์จไวอยู่ที่ 65 วัตต์ ชาร์จแค่ 15 นาทีได้แบตเตอรี่ 60%แล้วก็ชาร์จเต็ม 100%ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็นอกจากนี้ของเรามาพร้อมกับ CPU Snapdragon 865 นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพได้ดีกว่าเดิมถึง 25%มาพร้อมกับ AI Engine Gen 5 ที่ดีกว่าเดิมถึง 2 เท่า แล้วก็ยังมาพร้อมกับตัว Dual Mode 5G นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าดาวน์โหลดได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็ Wi-Fi 6 นะคะ จะรองรับการประสิทธิภาพการดาวน์โหลดได้เร็วกว่าเดิมถึง 6 40%เลย ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นนะคะ แล้วก็ของเรามาพร้อมกับตัว RAM 12 แล้วก็ Storage มากถึง 256 จิกนะคะ แล้วยังมาพร้อมกับตัว LPDDR5 RAM นะคะ ที่ประหยัดพลังงาน แล้วก็ตอบรับการใช้งานรับส่งข้อมูลได้เร็วถึง 1.5 เท่าเมื่อเทียบกับตัว LPDDR4 รุ่นเก่านะคะ แล้วก็ของเรามาพร้อมกับตัว ColorOS 7 ที่มีโหมดภาพพื้นหลังเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ Wallpaper ทำให้ไม่น่าเบื่อ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดถนอมสายตาด้วย Dark Mode นะคะ ไม่ว่ามืดแค่ไหนแล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือได้ไม่ต้องกังวลเรื่องจะเสียสายตา แล้วก็ความปลอดภัย 2 ชั้นด้วย App Lock นะคะ App Lock ของเราก็จะเป็นการล็อกแอปพลิเคชันนะคะ ป้องกันคนอื่นใช้งาน แล้วก็ของเรามาพร้อมกับตัวพื้นที่ส่วนตัว ก็สามารถซ่อนไฟล์รูปวิดีโอ ความปลอดภัยได้หายห่วง แล้วก็นอกจากนี้มาพร้อมกับตัว Clone Phone ก็จะเป็นการย้ายข้อมูลนะคะ จากมือถือเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะหาย แล้วก็ Cloud Mode จะเป็นการจัดเก็บพื้นที่ออนไลน์ ก็สามารถสำรองข้อมูลของเราจะอยู่ใน Oppo Cloud นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในของส่วนสเปคของตัว Oppo Find X นะคะ ขอบคุณค่ะ